ตามมาดูแล้วก็ สั่ง
เออสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแจกซีดหมู่บ้าน NPC นะครับ พิมพ์ชื่อตามผมนะครับ H H H ครับ S S S แล้วก็กด Create World นะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ เราไปก่อน อาจจะนานหน่อยนะครับ อืม ได้แล้ว ได้แล้วครับ เนี่ยครับ เราจะเห็นหมู่บ้านใช่ไหมครับเนี่ย นี่ครับ หมู่บ้าน เอ็น พี NPC ที่ผมบอกครับ มีของอยู่ในนั้นด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู ไหนนะเนี่ยครับ เข้าไปใน เข้าไป เดี๋ยว เนี่ยครับ มันจะมีกล่อง มีอะไรเนี่ย มี obsidian เจ็ด เจ็ดอัน ไอเจ็ดบล็อก แล้วก็มี iron ingot อยู่สี่อัน แล้วก็ emerald ครับสามอัน แล้วก็มี iron pickaxe เนี่ยครับ มันจะเป็นซีดหมู่บ้าน NPC เดี๋ยวผมจะพาไปสำรวจรอบๆเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีปราสาทครับ เดี๋ยวอันมีโรงตีเหล็กอีกอันหนึ่งด้วยครับ ไหนดูกันว่าจะมีของอะไรหรือเปล่า อืม มีขนมปังอยู่สามก็สามอัน มีอะไรเนี่ย ink sac อยู่ประมาณอยู่ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ สิบห้าอันครับ ขนมปังจะไป แล้วก็ obsidian อีก หกอันครับแล้วตอนนี้ผมมีรวมเป็นสิบสาม ปราสาทอยู่ไหนนะเนี่ยครับ มีปราสาทด้วย อ่า สุดท้าย ผมลาก่อนนะครับ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สุดท้ายนี้ผมอยากฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็น